เอ้า ได้เวลาเลิกงานแล้วตั่วนี่ ไป เก็บกระเป๋ากลับบ้าน เอ้า คือเปิดบ่ได้ เป็นอิหยังน้อ เอ๊ มันเป็นอิหยังน้อ มันคือเปิดบ่ได้ หรือว่าแบตมันสิเบิดบ่น้อ เฮ็ดจั่งใดน้อบัดนี้ อ๋อ คิดออกแล้ว เซลส์เคยบอกว่าให้กดตรงนี้ แล้วก็ดึงตรงนี้ อ๋อ แบบซี้เอง เปิดได้แล้ว เฮ็ดใดต่อดีวะ อ๋อ ไป นี่ โอ๊ย อิหยังมันสิไปเกินความสามารถของเราวะ ไปเบิ่งดู งัดหม้องนี้เด้อเขาบอกมา ลองเบิ่งดู เออ เออ นี่เด้ เห็นแล้ว โอ้ นี่เด้ที่เขาบอก นี่ละมั้ง งัดตรงนี้ล่ะเนาะ อื้อ โอ้ แม่นตั่วล่ะ พู้น เปิดได้แล้ว โอ้ โอ๊ย มันสิหลายขั้นตอนจักหน่อย แต่มันก็บ่เกินความสามารถเราดอก โอ๊ย อื้อ โอ้ เซลส์เคยบอกว่าแบตมันอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราเปิดเบิ่งจักหน่อยก่อนนะ อ๋อ นี่เด้ เออเออเออ แม่นแม่นแม่นอยู่นี่ เฮ็ดจั่งใดหั้นบัดทีนี้จะถอดได้ เดี๋ยวต้องโทรหาศูนย์ บี วาย ดี จักหน่อยก่อน เก้าหนึ่งหนึ่งหกสองหนึ่งสามสามสาม ปึ้ง สวัสดีจ้า ศูนย์ บี วาย ดี สาขาสระแก้วแม่นบ่คะ จ้า พอดีว่าแบตทางหลังรถมันเบิด ทำยังไงดีคะ อ๋อ รุ่น BYD SEAL ห้าจ้า นี่มันเบิดอยู่หน้าโรงเรียนสระแก้วนี่แหมค่ะ ให้ช่างมาเปลี่ยนให้แหน่ได้บ่จ้า จ้าจ้าสิท่าเด้อ
ถ้าในกรณีที่รถแบตหมดแบบนี้นะครับ ขั้นตอนแรกนะให้เราลองจัมป์แบตก่อนนะครับ จุดจัมป์แบตจะอยู่ตรงนี้ด้านหน้านะครับ นี้ ให้เราลองจัมป์ดูก่อนนะครับ แต่ถ้าสมมติจัมป์แล้วรถไม่ติดนะครับจำเป็นต้องเปลี่ยนแบตลูกเล็ก สิบสอง โวลต์ก็ให้เรามาเปลี่ยนที่จุดตรงนี้ได้เลยครับ ตรงนี้แบตของเราจะอยู่ ฝั่งซ้าย ด้านในของตัวรถนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็ ขั้นตอนที่ลูกค้าชมไปเมื่อสักครู่ก็เป็นขั้นตอนแก้ไขปัญหาเบื้องต้นนะครับ ก็ถ้าในกรณีฉุกเฉินแบบนี้นะครับ ก็แนะนำให้ลูกค้านะครับโทรแจ้งทางศูนย์บริการดีกว่านะครับ เพื่อให้ช่างนะครับเขามาเช็คเช็คให้แล้วก็ให้ช่างเขามาเปลี่ยนให้นะครับ เพราะว่าช่างเขาผ่านการอบรมมานะครับ ก็จะได้ให้ช่างผู้ชำนาญการเขาเป็นคนดูให้ลูกค้านะครับ เพราะว่าลูกค้าจะไม่สามารถเปลี่ยนเองได้นะครับสำหรับลูกค้าที่ใช้รถ Seal Five อยู่นะครับ ก็ถ้าเจอปัญหาแบบนี้ลองติดต่อมาทางศูนย์บริการได้นะครับสำหรับลูกค้าที่ชอบคลิปนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ